ตรวจไข้เลือดออกง่ายๆ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดแม่ๆตามมาดูหนูกันนะคะ หนูชื่อลิซ่ามีไข้สูงมาสามวัน คุณแม่เลยพาหนูมาหาป้าหมอหนิงเห็นไหมคะ หนูมีผื่นเม็ดแดงเล็กๆขึ้นตามตัวเลยค่ะ หนูได้เจาะเลือดที่ปลายนิ้วเพื่อตรวจหาไข้เลือดออกหนูไม่เจ็บเลยนะคะแม่ๆเลือดหยดที่แผ่นทดสอบไข้เลือดออกให้เต็มแผ่นแล้วจากนั้นหยอดน้ำยาทดสอบไข้เลือดออก ทิ้งไว้รอผลนาน สิบห้า นาทีนะคะ แล้วเรามาลุ้นกันค่ะแม่ๆคุณหมอบอกว่าอาการของไข้เลือดออกคือมีไข้สูง หนึ่งร้อยสามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด องศา โดยที่ไม่มีไอไม่มีน้ำมูกไม่มีอ้วกไม่มีท้องเสียค่ะ เกิดจากเชื้อเดงกีไวรัส โดยมียุงลายเป็นพาหะนำโรค ฤดูฝนเป็นช่วงที่มีไข้เลือดออกระบาดมากที่สุด แต่ในประเทศไทยก็สามารถพบได้ตลอดทั้งปี ไข้เลือดออกอันตรายตอนไข้ลงอาจเกิดภาวะช็อกได้ ถ้าหนูไข้ลงตัวเย็นซึมกระสับกระส่ายปวดท้องอาเจียนเป็นเลือดคุณแม่ต้องรีบพาหนูไปโรงพยาบาลนะคะ ผลออกแล้วค่ะไม่พบเชื้อไข้เลือดออกและไม่พบภูมิคุ้มกันของไข้เลือดออกแสดงว่าครั้งนี้หนูไม่ได้เป็นไข้เลือดออกและตั้งแต่เกิดมาหนูก็ยังไม่เคยเป็นไข้เลือดออกเลยค่ะหมอหนิงแนะนำวัคซีนไข้เลือดออกสามารถป้องกันได้ทั้งสี่สายพันธุ์และลดความรุนแรงลดการนอนโรงพยาบาลและลดอัตราการเสียชีวิตได้ ฉีดได้ตั้งแต่อายุสี่ขวบทั้งคนที่เคยเป็นไข้เลือดออกและคนที่ยังไม่เคยเป็นไข้เลือดออกแบบหนูนะคะ หนูเก่งไหมคะแม่แม่ขอกำลังใจด้วยค่ะ